เวลาที่หุ้นวิ่งขึ้นมาแรงๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มาตอนนี้เนี่ยแกว่งตัวในกรอบแคบๆ นักลงทุนอึดอัดใจค่ะ สรุปแล้วเนี่ยจะเลือกฝั่งขึ้นหรือฝั่งลงนะคะ จะมีโอกาสเป็นอย่างไรกันบ้างไปพูดคุยกันค่ะ จากคุณประกิตสิริวัฒนเกตุนะคะ ผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสค่ะ สวัสดีค่ะคุณประกิตค่ะ
สวัสดีค่ะคุณประกิต
สวัสดีครับ
คุณประกิตคะ ตอนนี้เนี่ยปัจจัยอะไรที่จะเป็นปัจจัยที่เราต้องติดตามที่เข้ามากระทบในตลาดหุ้นช่วงนี้คะ
ตอนนี้ก็แน่นอนนะครับมันเป็นเรื่องของการโดนแบนนะครับก่อนหน้านี้เราก็โดนเรื่องของสหรัฐนะครับขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
บัญชีดำนะครับจากการที่ไทยมีปัญหาเรื่องของด้านการค้ามนุษย์นะครับและล่าสุดเนี่ยเรื่องของที่ประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศของกลุ่มยูโรโซนเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ในการที่จะพูดคุยเกี่ยวกับกรอบในการร่วมมือกันในทางการค้าระหว่างไทยกับยูโรนะครับปรากฏว่า อี ยู เนี่ยก็เตรียมที่จะมีมาตรการต่างๆออกมานะครับหลังจากที่ไทยเนี่ยเรียกได้ว่าถูกรัฐประหารไปซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คงต้องติดตามว่ามาตรการต่างๆที่จะออกมาเนี่ยมันจะมีผลกระทบต่อบริษัทจดทะเบียนขนาดไหนนะครับโดยเฉพาะบริษัทจดทะเบียนที่เน้นในการส่งสินค้าเนี่ยไปยังยุโรปนะครับซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นพวกกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ตรงนี้ก็คงต้องติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าโดยเบื้องต้นเนี่ยก็เขามันก็ดูออกแนวกดดันพอสมควรนะครับเพราะถ้าดูจากที่ผลการประชุมที่ออกมาเนี่ยก็ดูแล้วมีโอกาสที่จะเกิดมาตรการต่างๆตามมานะครับก็คงต้องติดตามส่วนปัจจัยบวกเนี่ยผมมองว่าในช่วงนี้ไม่มีปัจจัยอะไรที่เป็นตัวหนุนแรงๆนะครับอย่างมากก็จะจะมีแค่กลุ่มพลังงานนะครับที่อาจจะมีในเรื่องของราคาน้ำมันเนี่ยที่มันยังถีบตัวสูงขึ้นอยู่ต่อเนื่องจากปัญหาในอิรักตรงนี้เนี่ยกลุ่มพลังงานซึ่งแต่เดิมก็มีพื้นฐานของความแลกกาดอยู่แล้วแล้วก็ค่อนข้างราคาถูกเนี่ยอาจจะยังเป็นตัวหนุนตลาดโดยรวมนะครับแล้วก็อย่างที่สองอาจจะมีเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
window dressing แต่ว่ามันคงไม่ได้แรงมากนักโดยรวมนะครับเพราะฉะนั้นตลาดเราก็คงคงแกว่งตัวงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับก็คือ
สับน่ารัก
ปัจจัยลบก็ไม่ค่อยมีปัจจัยบวกก็ไม่มีก็ไม่มีมากอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็คงแกว่งออกข้างไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ ฟังดูคำว่างุ้งงิ้งงุ้งงิ้งนี่รู้สึกว่านักลงทุนก็จะรู้สึกอารมณ์ดีนะ
ค่ะ
ดูไปไหนไม่ไกลนะคะ
ครับ
แต่ว่าถ้าเราประเมินทิศทางในช่วงนี้ค่ะ ปัจจัยต่างๆที่อาจจะมีเรื่องของหุ้นในกลุ่มรับเหมานะคะ ที่วันนี้มีการประมูลหรือว่าการเตรียมประมูลรถไฟฟ้า โครงการก่อสร้างพื้นฐานต่างๆ ตรงนี้เนี่ยมันมีความน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนคะ
คือผมมองว่าในเรื่องของเอ่อการประมูลนะครับอย่างล่าสุดเนี่ยก็มีการเก็งกำไรเรื่องของรถไฟรางคู่ออกมาเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ผมมองว่ามันมันยังไม่น่ารีบเอ่อเขาเรียกมีความชัดเจนในการประมูลเร็วในขนาดนี้นะครับเพราะว่า อย่างแรกเนี่ย การที่จะประมูลอะไรออกมาเนี่ยอย่างแรกนะครับตัวโครงการก็ต้องมีแผนแม่บทออกมานะครับสุดท้ายแล้วก็ต้องมีการอนุมัติออกมาก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเปิดประมูลนะครับซึ่ง <coughs> ในส่วนนี้เนี่ยรัฐบาลชั่วคราวก็ยังไม่ได้เกิดขึ้นเลยนะครับผม
ค่ะ
ค่ะ
ว่ายังยังยังไม่น่าจะเกิดขึ้นในการเซ็นประมูลหรือว่ามีการประมูลแล้วก็มีการเซ็นสัญญาเนี่ยยังไม่น่าจะเกิดขึ้นในยุคของคอสอชอน่าจะมีการเกิดขึ้นในยุคที่มีการจัดตั้งรัฐบาลเกิดขึ้นมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมว่ายังไม่สามารถเก็งกำไรในส่วนนี้ได้ก็ต้องระวังด้วยแต่ว่าถ้าเราจะถือหุ้นก่อสร้างเพื่อลุ้นในเรื่องของการประมูลงานต่างๆเนี่ยก็ได้แต่ว่ามันคงไม่ได้เกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะครับ
อืม
กลุ่มแบงค์ล่ะคะในสัปดาห์นี้เนี่ยปัจจัยหลายๆอย่างเดี๋ยวดูเงียบๆไปน่าเล่นไหมคะ
ในส่วนของกลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ยผมมองว่าน่าสนใจนะครับมันมีน่าสนใจในเรื่องของระยะสั้นกับระยะกลาง
ค่ะ
ระยะกลางเนี่ยก็คือความคาดหวังในเรื่องของเศรษฐกิจที่น่าจะฟื้นตัวนะครับในงวดของครึ่งปีหลังและก็ต่อเนื่องในปีหน้าโดยเฉพาะมาตรการต่างๆเช่นการจ่ายเงิน คืนให้กับชาวนาในเรื่องโครงการรับจำนำข้าวนะครับ
อืมค่ะ
การคงภาษีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับการที่จะออกมาตรการต่างๆเพื่อช่วยในส่วนของ เอส เอ็ม อี นะครับโดยรวมเนี่ยมันก็จะกระตุ้นต่อให้เกิดทั้งการอุปโภคบริโภคแล้วก็การลงทุนเพิ่มมากขึ้นกลุ่มแบงก์ก็ได้รับประโยชน์แน่นอนอยู่แล้วนะครับแล้วในส่วนของระยะสั้นเนี่ยก็คือ Window Dressing เนี่ยถ้าเราไปเช็คสถิติห้าปีที่ผ่านมานะครับตลาดเนี่ยมักจะปรับเพิ่มขึ้นในช่วงสัปดาห์สุดท้ายก่อนสิ้นไตรมาสสองนะครับเอ่อห้าปีที่ผ่านมาก็ขึ้นเกือบทุกปีเฉลี่ยแล้วก็ประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ที่น่าสนใจก็คือ ที่ปรับเพิ่มขึ้นก็คือเป็นกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับมักจะปรับเพิ่มขึ้นแรงในช่วงสัปดาห์สุดท้ายหรือก็คือสัปดาห์นี้เนี่ยครับเฉลี่ยแล้วห้าปีที่ผ่านมาก็ขึ้นเกือบ
ค่ะ
สี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยกันเพราะฉะนั้นกลุ่มธนาคารพาณิชย์ผมมองว่าระยะสั้นเนี่ยก็ลงทุนได้ระยะกลางก็ถือต่อไปได้นะครับ
ค่ะ จากการประเมินช่วงนี้เนี่ยนะคะ ราคาหุ้นหรือว่าตลาดโดยรวมเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างมากแล้ว เราเทียบเป็น พี อี ให้กับนักลงทุนได้เห็นชัดสักหน่อยได้ไหมคะ เมื่อเทียบกับภูมิภาค ความน่าสนใจในการลงทุนของตลาดหุ้นไทยเนี่ยยังอยู่ในระดับที่ยังพอมีแก็ปที่จะเพิ่มขึ้นได้อยู่หรือเปล่าคะ
คือ <coughs> ผมมองว่าถ้าเทียบกับเพื่อนบ้านเนี่ยเราถือว่าถูกนะครับ
ค่ะ อืม
ตอนนี้เรา พี อี สิบห้า เท่าแต่ถ้าไปดูกันที่ฟิลิปปินส์อินโดเนี่ยคือเขา สิบแปด สิบเก้า เท่า เอ่อ อี พี เอสเรา
อืม
เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับอินโดก็เติบโตประมาณเอ่อ ห้าเปอร์เซ็นต์ เอ่อขออภัยประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ได้ส่วนฟิลิปปินส์ก็ประมาณ อี พี เอส growth ของเขาก็ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นโดยรวมแล้ว อี พี เอส growth เนี่ยไม่ได้แตกต่างกันแต่ระดับ พี อี เนี่ยเราต่ำกว่าเขาค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้คือในภูมิภาค Emerging Market ด้วยกันแต่ถ้าเราเทียบกับพวก Developed Market เช่นพวกสหรัฐ ยุโรปหรือญี่ปุ่นเนี่ยโอเคพวกนี้ก็ พี อี แพงกว่าเราเช่นเดียวกันแต่คงไปเทียบกันไม่ได้เพราะว่าเขาเป็นระดับพรีเมียมส่วนเราก็เป็นระดับ local ไปนะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมเนี่ยผมมองว่าในภูมิภาคเนี่ยเรายังถูกอยู่ แต่ว่า การถูกมันไม่ได้หมายความว่าเงินลงทุนจากต่างชาติจะเข้ามา เพราะเรายังติดในเรื่องของกฎอัยการศึกนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น พี อี ในภูมิภาคเนี่ยมันอาจจะ derate ลงมาเท่าเราก็ได้ ไม่จำเป็นที่เราจะต้องขึ้นไปเท่าเขานะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องระวัง แต่ว่าโดยรวมผมว่ายังไม่เห็นสัญญาณที่น่ากลัวมากนักนะครับ เพราะว่าต่างชาติอาจจะยังขายในไทย ขายฟิลิปปินส์อินโดบ้าง แต่ว่าไม่ได้เยอะอะไร ค่าเงินบาทเราก็ยังมีทิศทางแข็งค่าอยู่พอสมควร เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่าเรามีการยกเลิกกฎอัยการศึก ด้วยความที่เรายังค่อนข้าง lag เมื่อเทียบกับเพื่อนบ้านมันก็เป็นไปได้ที่ เม็ดเงินลงทุนจากต่างชาติเนี่ยจะถมเข้ามาที่เรานะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องของกองทุน แอล ที เอฟ เอ นะคะที่ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวแว่วๆมาเนี่ยกระทบกับตลาดหุ้นมากไหมคะ
เอ่อคือกระทบน้อยมาก เพราะว่าต่อให้เอ่อจะยกเลิกจริงๆเนี่ยก็อีกตั้งสองปี
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นอีกสองปีเนี่ยนั่นหมายความว่ายังมีเม็ดเงิน แอล ที เอฟ เนี่ยหมุนเวียนอยู่ในตลาดอยู่นะครับ ณ ปัจจุบันก็อยู่ที่ระดับประมาณ สามแสน กว่าล้านบาทได้นะครับ
ค่ะ
ผมก็ยังเชื่อว่าก็ยังหมุนเวียนอยู่ในตลาดเราอยู่ได้ แต่ว่าเอ่อก็ยังไม่เป็นอะไรที่ไม่แน่นอนว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะมีการยกเลิก เอ่อสิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีสำหรับผู้ซื้อ แอล ที เอฟ และ ไอ เอ็ม เอฟ หรือไม่นะครับ อันนี้ยังไม่ยังไม่แน่ชัด แต่ผมมองว่าต้องติดตามแล้วก็มีโอกาสไม่มาก แล้วที่สำคัญเนี่ยเพราะว่าโครงสร้างของประเทศไทยเนี่ยปัญหามันไม่ได้อยู่ที่การจัดเก็บภาษี เราจัดเก็บภาษีดี
ค่ะ
แต่ปัญหาคือเราใช้ภาษีกันไม่ค่อยถูก เพราะฉะนั้นภายใต้ยุคของคสชเนี่ยผมเชื่อว่าการเบิกจ่ายงบประมาณที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นเนี่ยมันจะทำให้งบประมาณเนี่ยมันสมดุลในตัวได้อยู่แล้วในตัวของมันเอง เพราะฉะนั้นไม่น่าจะไม่น่าจะนะฮะไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์เรื่องของ
ค่ะ
แอล ที เอฟ ไอ เอ็ม เอฟ ขึ้นมา
ค่ะ
ก็ก็คาดหวังไว้อย่างนั้นนะครับ
ค่ะ พอพูดถึงเรื่องของกองทุนนึกถึงเรื่องของ Trigger Fund เลยค่ะ ตอนนี้เนี่ยนะคะประเมินสถานะอย่างไรบ้างคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยกองทุนก็มีการขายออกไปหลังจากที่ Trigger Fund เข้าเป้าไปนะคะ
ครับ
แล้วก็มีสลับแรงซื้อเข้ามาบ้าง
ครับ
ประเมินในหลายๆกองตอนนี้ยังพอมีที่จะขายออกมาอีกหรือเปล่าคะ
คือถ้าสำหรับพวก Trigger Fund ผมมองว่าตั้งแต่ที่ออกมาตั้งแต่ตอนเดือนกุมภานะครับ
ค่ะ
ขออภัยออกมาแต่เดือนมกราแต่ทยอยซื้อตั้งแต่กุมภาเนี่ยเอ่อหลายๆกองเนี่ยเข้าเป้าไปแล้ว เพราะกองโดยส่วนใหญ่แล้ว target ไม่ได้สูงมากนักนะครับ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ กันเป็นส่วนใหญ่ อาจจะมีแค่บางกองที่เล่นกันถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแน่นอนก็คือถึงแน่นอน เพราะว่าตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบัน Set Index ปรับเพิ่มขึ้นไปแล้วกว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังไม่นับรวมที่ปรับลดลงเมื่อตอนต้นปีเปิดมาปีใหม่ก็ลงไปเลยประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าเราฟื้นขึ้นมาจากหลุมจริงๆเราฟื้นขึ้นมาประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าแรงขายจาก Trigger Fund เพื่อทำกำไรเนี่ยเขาทยอยขายกันไปเยอะแล้วนะครับ ที่มีอยู่ปัจจุบันเนี่ยไม่ไม่น่าจะเหลือมากอะไร และที่สำคัญเนี่ยก็มีการออกกอง Trigger ใหม่ๆนะครับ ก็เป้า target ส่วนใหญ่แล้วก็ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นแรงหนุนตลาดได้ ก็ก็คงไม่ค่อยน่ากลัวมากนะสำหรับแรงขายของสถาบันนะครับ
ค่ะถ้าอย่างนั้นสำหรับนักลงทุนนะคะที่ตอนนี้เนี่ยมีหุ้นในกลุ่มหลายๆกลุ่มที่คุณ เอ่อประกิตบอกมาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะคะควรจะต้องทำยังไงคะถือต่อไหมหรือว่าถึงเวลาที่จะต้องจุดขายแล้ว
เออมันมันต้องดูว่าตอนนี้ตลาดเราหนึ่งแกว่งออกข้างแปลว่าสภาพตลาดก็จะประกอบไปด้วยหุ้นที่ปรับเพิ่มขึ้นกับหุ้นที่ปรับลดลงค้าเข้ากันไป
ค่ะ ค่ะ
เอ่อกลยุทธ์ของเราช่วงนี้เนี่ยเราก็คงต้องถ้าเป็นนักลงทุนนักลงทุนระยะสั้นนะครับมันก็มีกลยุทธ์ง่ายๆวันไหนกลุ่มอุตสาหกรรมไหนปรับลดลงแรงเนี่ยเราก็สามารถซื้อเก็งกำไรไปเพราะว่าถ้าเราดูจากสามอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยกลุ่มไหนปรับลดแรงวันถัดมาก็มีโอกาส rebound สูงมากนะครับเพราะฉะนั้นก็ซื้อในวันที่ปรับลดลงแล้วก็ขายในวันที่ปรับเพิ่มขึ้นอันนี้ระยะสั้นแต่ถ้าเป็นระยะกลางขึ้นมาหน่อยเนี่ยผมมองว่ากลุ่มอุตสาหกรรมที่ยังสามารถถือได้แล้วก็ได้เปรียบในช่วงนี้เนี่ยเช่นกลุ่มพลังงานไม่ว่าจะเป็นพลังงานทางตรงหรือพลังงานทดแทนนะครับปตท.สผ.กันกุลเนี่ยยังสามารถซื้อเก็งกำไรได้กลุ่มธนาคารพาณิชย์ก็ลุ้นเรื่องของ
ค่ะ
Windows Dressing ซึ่งผมเชื่อว่าหุ้น เอส ซี บี นี่น่าสนใจมากเพราะถือว่าเป็นหุ้นแบงก์ขนาดใหญ่ที่ค่อนข้าง laggard นะครับกลุ่มสื่อสารลงมาเยอะนะครับก็เป็นโอกาสดีที่เราจะเก็บเพื่อเอาเงินปันผลระหว่างกาลนะครับ
อืม
Advance Intouch นี่น่าสนใจมาก
ค่ะ
กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่น่าจับตาก็คือกลุ่มอสังหานะครับมันก็ยังมีหลายๆตัวที่เพิ่งจะปรับเพิ่มขึ้นในวันนี้เองเช่นอนันดา
ค่ะ อืม
เอส ซี อาร์ เอ็ม แอล นะครับพวกนี้เนี่ยก็ยังสามารถที่จะเข้าเก็งกำไรได้กลุ่มรับเหมาก่อสร้างก็ยังมีบางตัวนะครับที่น่าสนใจเช่น FinTech กับ เอส ที พี ไอ เป็นต้นนะครับ
ค่ะ ถ้ามองวันพรุ่งนี้ค่ะ ขอแนวรับแนวต้านแล้วก็กลยุทธ์การลงทุนเอาไว้สักหน่อยค่ะ
กรอบคงแคบมากๆนะครับสภาพคงไม่ได้ต่างอะไรกับวันนี้นะครับวันนี้ก็เห็นชัดเจนนะครับเคลื่อนไหวในกรอบแคบมูลค่าการซื้อขายก็น้อยเอ่อพรุ่งนี้คงเป็นเน้นซื้อเชิงลบมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นกรอบวันพรุ่งนี้เนี่ยก็คงประมาณ
ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ส่วนแนวต้านเองก็คงไม่ได้เกิน หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะเป็นมุมมองจากคุณประกิตนะคะที่มาให้ไอเดียสำหรับเรานะคะในทุกๆวันจันทร์ค่ะมาปรับกลยุทธ์ก่อนที่เราจะลงสนามจริงในวันพรุ่งนี้ค่ะ
อืม ค่ะ อ่า ก็ประเมินเป็นรอบสัปดาห์แล้วก็รายกลุ่มกันไปเลยทีเดียวนะคะ วันพรุ่งนี้ค่ะ กลับมาติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจแบบนี้ได้ใหม่นะคะ เวลา ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา วันนี้เราสองคนพร้อมทีมงานทุกคนลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ